โอ้น้องหมาผมกลัวมากเลยครับทุกคน เย้ชนะแล้วทุกคน โอเคครับทุกคน โอเคครับทุกคนก็กลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้อยู่กับเกม Savethedoge นะครับทุกคน เกม ช่วยน้องหมาหนีจากผึ้งนะครับผม ตอนนี้น้องหมาโดนต่อยแล้วทุกคน โอ้ น้ำผึ้งว้าวโอ้ไม่ โอเคครับทุกคนไปเล่นกันเลยครับผม โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็มาเล่นอยู่ในด่านแรกนะครับทุกคน ขอให้ ทำเป็นรูปเหมือนเขาเลยนะครับทุกคน โอเคเดี๋ยวผมก็จะวาดแบบนี้นะทุกคน
Nope.
โอเคครับผมตอนนี้ผึ้งออกมาแล้วครับทุกคนโอ้โอ้ไม่ไม่น้องหมาผม โอ้ไม่นะ สงสารมากเลยครับทุกคนเจอตอดแล้วครับผมครั้งหนึ่ง ผมต้องวาดสูงๆกว่านี้ครับทุกคน โอ้น้องหมาผมกลัวมากเลยครับทุกคน เย้ชนะแล้วทุกคน โอเคครับทุกคนด่านต่อไปเลยครับทุกคน โอเคครับทุกคนด่านนี้ มีรังผึ้งอยู่ข้างบนนะครับผมและน้องหมาอยู่ข้างล่าง แล้วก็มี กั้นสูงไว้แต่ว่าผมต้อง วาดเป็น สี่เหลี่ยมไว้ครับทุกคน โอเคครับทุกคน ผ่าน ไปอย่างง่ายดายครับทุกคนโอ้โหผึ้งแรงมากเลยครับทุกคน โอเคครับทุกคนชนะแล้วครับผมด่านที่สองครับทุกคนต่อไปด่านที่สามแล้วครับทุกคน โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็มีน้ำด้วยนะครับทุกคน เขาว่าผึ้งกลัวน้ำนะครับผมแต่ไม่รู้ว่ากลัวน้ำจริงไหมโอเคครับผมเดี๋ยวผมจะปิดรังผึ้งไว้ครับทุกคน โอเค ยังไงยังไง โอเคครับทุกคนชนะครับทุกคน เย้ ได้สามดาวสุดยอดเลยครับทุกคนโอเคครับทุกคนด่านต่อไปเลยครับผม โอเคครับทุกคนด่านที่สี่นะครับผม เดี๋ยวผมจะลองวาดเป็นเส้นๆดูนะครับผมว่าจะได้ไหม โอ้โอ้ทุกคนไม่ได้ครับผม น้องมาโดนตอดแล้วทุกคนสงสารมากเลยครับทุกคน โอเคครับผมผมรู้แล้วว่าผมจะวาดยังไงผมจะวาดเป็นวงกลมนะครับทุกคน วาดเป็นวงกลมโอเค โอ้ทุกคนผมเว้นช่องว่างไว้ โอ้ ผ่านเฉยเลยครับทุกคนว้าวสุดยอดเลยครับทุกคน โอเคครับทุกคน ตอนนี้ก็ ผ่านด่าน ที่สี่แล้วครับทุกคนมาด่านที่ห้าครับทุกคนโอเคครับทุกคนตอนนี้ก็ มีรังผึ้งแล้วก็มี กับดักนะครับทุกคน โอเคเดี๋ยวผมจะลองวาดก่อนนะครับผม ลองวาดเป็นเหมือนรูปเรือนะครับทุกคน รูปเรือ ไม่รู้จะได้ไหมนะ โอเคครับทุกคน โอ้ตอนนี้ ผึ้งผึ้งจะ หามเรือผมไปแล้ว ผึ้งโหดมากเลยครับทุกคน โอเคครับทุกคนตอนนี้ มาถึงด่านที่ห้าแล้วครับทุกคน โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมมีอยู่หมาสามสหายที่น่ารักนะครับผม ตัวนี้มีอยู่มีก้อนอิฐก้อนหนึ่งแล้วก็น่าจะเป็นน้ำกรดนะครับทุกคน ผมต้องช่วยน้องหมาให้ได้สามตัวนะครับทุกคนโอเคผมรู้แล้วผมจะทำยังไงผมจะวาดเป็นรูปถุงนะครับผม นี่ครับทุกคน ดูดูดู ไปนะครับทุกคน โอ้ผมรู้แล้วว่าทำยังไงผมจะวาดเป็นรูปถุงอีกครั้งนะครับทุกคน นี่ทำแบบนี้ครับทุกคน โอ้ผึ้งแรงมากแรงเยอะมากเลยครับทุกคน ตายไปหนึ่งตัวครับทุกคน โอเคครับทุกคนด่านต่อไป ด่านที่เจ็ดนะครับทุกคน โอเค ตัวนี้ด่านที่เจ็ดนะครับผม โอเคน้ำผึ้งแล้วก็มีน้ำกรดนะครับทุกคนตัวนี้น้องหมาผมเป็น หมาที่น่าสงสารมากเลยครับทุกคน โอเคเดี๋ยวผมจะทำแบบนี้ไว้ โอ้ไม่ ฆ่าน้องหมาตัวเองฆ่าน้องหมาตัวเอง โอ้โอเคผมรู้แล้วว่าผมจะทำยังไงนะครับผม ผมจะทำแบบนี้ ทำแบบนี้ไว้ แล้วก็ นี่ครับทุกคน โอ้ไม่นะโอ้ สงสารน้องหมามากเลยครับทุกคน ผมต้องทำแบบนี้ไว้ โอ้ไม่ อย่าอย่า โอ้มา โอเคครับทุกคนผมรู้แล้วผมจะทำยังไงครับทุกคนนี่ผมต้องทำแบบนี้ครับทุกคน ไม่ยอยอยอ เย้ครับทุกคน ก็โอเคครับทุกคนถ้าชอบวีดีโอ นี่ก็ฝากกด Subscribe กด Like ผมด้วยนะทุกคน เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับทุกคน เจอกันใหม่ อี พี หน้าสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากกด Like Share กดติดตามผมด้วยครับทุกคน ไปกัน